ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
We we
Okay.
okay, best.
Okay.
Swimming.
Yeah. The last player have to swim.
Swimming, everyone. Swimming? Swimming. Last player.
Last player have to swim. Okay.
Charlie, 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 Charlie. No.
Ah, Charlie.
Charlie, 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 Charlie.
Okay. The who first?
Okay, Charlie, try.
นี่ก็ไม่เข้าเลยเหรอคืออะไรต้องแพ้เลย
เต็มแรง
You first.
Charlie, try.
อ่ะเบส
Five.
ให้เบสก่อนเบสนี่ เดี๋ยวไปเก็บให้ เอาให้เข้านะ
Okay.
เอ่อ What is punishment?
Punishment. Punishment.
Swim.
Yeah, swim.
Sure?
Swim.
Swim.
Really?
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 Five five time right?
Really?
How can I?
We born to be the punishment. Really. Let's go.
บอกว่าสามลูกติดติดอะไรพี่สามลูกติดต่อกัน
เอ้าไม่เข้า
Three time continue
Go.
Three three time continue.
Oh, the
Three score or five?
Five goal and three goal.
Five goal.
Three, three goal.
Yeah, three three.
The last player
มันไม่ได้ใส่รองเท้าอ่ะเนาะ
Okay.
เสียวอ่ะ
If you can.
ใครเข้าสามลูกช้าที่สุดต้องไปว่ายน้ำอ๋อโอเค
Okay.
No, no, we gonna uh, who lose last player today gonna alone sleep.
ทีม you
There.
You scare you scare?
No, I'm not scared. I'm not scared. Go. Okay, go. Go.
เสียวปูน
Okay.
สองลูกเมื่อกี้ที่เล่นอยู่อ่ะ
Here?
Yes.
ก็แต่งตัวมาเล่นบาส
พี่เขาบอกว่าใครลงที่หลังสุดสามลูกติด
สามลูกติดหลังสุด
ลงน้
ได้งั้นงั้นแข่งด้วย มา อีกลูกอยู่ไหนวะ ไม่ต้องสามลูกติดด้วยเหรอ
ำใช่สามลูกติด
ได้เห็นในจินว่ายน้ำนะครับวันนี้
ชาลีชาลี
Ah, Charlie, okay.
ตรงไหนวะ อันนี้ได้ไหม อันนี้นะ
Charlie swimming.
พี่ซันได้เลยพี่ซันจะได้ลงน้ำ
Okay.
ใครสามลูกสุดท้ายลงน้
Oh, oh, hey. Woohoo.
ำหน้ากลม
We go. Ah,
ตาใครตาใครวะ
จินจิน
Zino pack.
No.
ตากูแล้วฮะ เฮ้ยเอาจริงนะบอกเลยเอาจริงภาษาอังกฤษเลยนะ
เอาจริงพี่ภาษาอังกฤษเอาจริงครับ
True true เนี่ยเราจริงอ่ะ
real real เฮ้ย lucky lucky
Lucky lucky
yeah lucky lucky yeah lucky just lucky
He is concentrate.
yeah
Nice.
it's no lucky no funny
Okay.
아, 오케이, 오케이.
เดี๋ยวกูรอรับตรงนี้ไม่ลงอยู่แล้ว
Concentrate.
어, 아니야. 오. 아, 뭐해?
เฮ้ยกูอยากเห็นพี่ซันลงน้ำพี่ซันเข้าด้วยพี่ซันได้ลงน้ำ
พี่ซันเก่งมาก
I think we, we two hours.
เนี่ย ใครเข้าก็ลงน้ำหมด อ่ะ
Oh yeah
Yeah, we two hours.
เออไปคนสุดท้ายลงน้ำสองคนสุดท้ายลงน้ำดีกว่าไม่ก็คือพอครบสองคนสุดท้ายก็ต้องลงน้ำอยู่แล้วเออเออ
Yes.
พอฝนตกปุ๊บ
어?
ว้าว
Lucky.
Yes, best lucky.
Lucky. You just luck.
คนละหนึ่งคนละหนึ่งเลยนะ one one one
One, okay, okay.
yeah finish
ต้องนับใหม่เลย
Finish?
แต่เบสมันไม่ลงหรอกลูกสองอ่ะมันฟุก
Oh, he's pro player.
어!
Ah!
บอกเขาที่ pro player
Hey, Ben. Okay.
Okay.
This is best ball. I think I'm gonna go.
Okay.
아! 안 돼, 안 돼.
พี่ซันเข้ายังเนี่ย
아! 아!
ยังยังยัง
นี่แล้วเบสให้พี่ซันต่อด้วยเพราะพี่ซันต้องว่ายน้ำ
พี่ซันพี่ซัน
สามลูกติดเหรอ
ครับไม่แต่คนสุดท้ายนะ
Whoa!
ใคร
No, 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 no.
พี่ซันพี่ ซัน
Hey, Betty, your turn.
พี่ซัน
Yeah.
아, 패스.
아, best ball.
พี่ซันพี่ซัน
아.
ต้องดังอีกหน่อย
오 씨.
오?
One one left.
I'm gonna go, everyone. I'm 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 come back. I'm come back to the hotel. I'm come back to hotel right now.
ก็จริงอ่ะ
I'm come back to
I'm gonna, I'm gonna, I'm gonna.
hotel.
Yeah yeah
Okay, my turn. 어,
อ๋อแม็กเก็บแล้วใช่ไหมไอ้ที่วางไปอะ
컵.
นี่ผมกำลังงงว่าจริงๆมันต้องง่ายไหมเหรอทำไมมัน
ไม่ว่าสิ้นหวัง
อย่าง
พี่ชน
หรือว่าสองลูกติดสุดท้ายแต่มันก็จะเร็วมากนะพวกคุณก็ได้ได้เล่นน้ำเร็วมากเลยนะ
ถ้าตรงนี้สองลูกได้ไหม ถ้าตรงนี้สองลูกได้ไหม
오!
ไม่เอาเอานี้ดีกว่า
ถ้าตรงนี้สาม
이렇게 있는 거였어?
ไม่ไปเบสอะ
One left. No way. Oh.
เบสฟุก
เคยสอง
จิน play ฟุตบอล with กล้องสนุกไหม
โอเคโอเคโอเค
with กล้องห้วยไร่กล้องกล้องกล้องห้วยไร่นี่ bad boy
Bad boy?
Bad boy?
No.
เบสมึงว่ากี่โมง
ไม่เอาจริง
สองชั่วโมงครับ
됐다. 어.
ไม่กติกาถูกแล้วจริงเหรอ
ถูกพี่
เขาไม่
ถูก
เข้าใจว่าสามลูกติดนะ
ใช่
It's a three one two three four row.
Ah,
Yeah, yeah, yeah. Yeah, just one, two, three, just one.
หรือมันยากไป
ไม่ยาก
오케이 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 오케이.
ไม่ยากไม่ยาก
Okay, three point, three point.
됐다. 안 됐다.
เขาบอกสองลูกพอไม่แต่ว่าคือนี่มันมีกี่คนนะเพราะคนสุดสองคนสุดท้ายต้องลงน้ำไงพอมันครบแค่หนึ่ง
어.
안 됐다.
สี่คนก็คือ
Right?
นั่นเลย
เหมือนเขาเข้าใจว่า
สามครั้งเลย
됐다.
อย่างนั้นก็ได้เร็วดี
อ๋อถ้านับแบบนั้นใช่ไหม
เอออย่างเงี้ยดี
ไม่นับแบบนั้นเริ่มใหม่เปล่า
เริ่มใหม่เนี่ยจินเริ่มแล้วไง
อ่ามาเริ่มใหม่
อ่ะเดี๋ยว
สามลูกแบบนี้ก็ง่ายดีนับเก็บแต้มคราวนี้จะได้ตั้งใจ
어.
Hey, can swim นะ
Yeah, I think just go to
Daddy can swim yes.
Yeah.
Yes. Din can swim yes.
Yeah, he's a
มาเบสเอาจริงนะครับสามใครสามลูกครบก่อนแบบไม่ต้องติดต่อนะ
อ๋อ
ไม่คือเข้าได้คือได้เลย
เข้าได้คือได้อะไรวะ
ก็คือแบบว่า
ก็คือนับนับไป
อ๋อแล้ว
ไม่ไม่คือพี่ยกชุดสามรอบไง
เอาสามรอบเลยเหรอ
ใช่
สามรอบติดเลย แล้วก็นับเก็บแต้มคืออะไรวะไม่เข้าใจ
ก็คือใครได้เยอะกว่าแค่นั้นเองใครได้เยอะกว่า
ใน ครั้งแรกอ่ะในสามรอบนะในสาม
ก็ให้ครบอ่ะสามอ่ะ
งั้นเอาห้าเปล่าชัวร์
ให้สามครั้งผมสามครั้งไม่เข้ากันเลย
Really so hot everyone.
นะสองก็พี่อ่ะ
อ่ะแล้วกูยังไงกูต้องลง
ให้อีกลูกนึงไง
อีกลูกแล้วไม่ลงแล้วเป็นไงอ่ะ
ก็เหมือนลงน้ำไง
เฮ้ยไม่เอาดิ
ไม่ไม่ก็คือใครครบสามก่อนก็ชุดคนละสามก่อนไง
อ๋อให้ชุดเทียสาม
ให้ชุดเทียสามเลย
ให้ถึงสาม
เก็บแต้มมาถึงสาม
ทำไมกูโง่กูยังไม่เข้าใจเลยวะ
เก็บแต้มมาถึงสาม
งงทั้งไทยและเกาหลีแล้วตอนนี้
ผมเก็บให้ดูเนี่ย
เบสอธิบายอีกทีกูจะตั้งใจเล่นใครลงคือทำยังไงก่อนนะ
ใครครบสามแต้มก่อนชนะ
มันจะครบยังไงก็มันชุดนี้
ก็ได้โยนสามครั้ง
โยนสามครั้งไง
แล้วถ้าลงลูกหนึ่งอ่ะก็เก็บไว้เหรอ
สะสมเหรอสะสม
ไม่ถ้าสะสมมันก็วนไปเลย
โอ้ นี่ไงหนึ่ง ก็ผมหนึ่งแล้วไง
จะรู้แพ้รู้ชนะยังไง
แต่คือรอบละสามงงมันต้องคือใครลงก็คือนับนับแล้วก็ไปวนรอบเลยง่ายกว่าก็นับของตัวเองไว้เอาใหม่เริ่มใหม่เลยเออ กูขี้เกียจลงน้ำ
นิวรูนิวรูอีกแล้ว
เออ
นิวรู
นิวรูอ่ะเอาไง
ก็คือถ้าวนงั้นเลยก็เก็บแต้มสามรอบแต่ก็วนไปใครชุดลงก็ต่อถ้าไม่ลงก็วนใหม่
อ๋อ
ใครคนสุดท้ายก็นั่นแหละ
Point
พี่ต่างจะเล่นน้ำเปล่าเล่นน้ำมาเข้ามา
If you
ให้กูไปตรงนี้เลยแล้วกัน
is the next ball. If you don't you don't you cannot shoot. You out.
อ๋อ
You understand?
อย่างเงี้ยไม่ได้
Out out.
เลย
เดี๋ยวไปช่วยเก็บลูก
วันนี้ผมจะไม่
Get out.
ลงน้ำ อันนี้ฮาร์ดป่ะ
Next next next. อ๋อพี่ตันพี่ ไปตอบพี่ตัน
ปกติชูดบาสมันไม่ง่ายแบบนี้นะครับแปลกมากเลย
เอ้า
จริงเอ้ยมันไม่ใช่มันไม่ยากขนาดนี้วันนี้มันทำไมวะ พอมีกล้องปุ๊บมันไม่ลงกันเลย แล้วพอเหนื่อยปุ๊บก็จมน้ำตายพอดีเพราะเหนื่อย น่ากลัวเหรอ ต้องไม่ตั้งใจโยน ไม่ไม่ให้กู
ตอนเล่นอยู่คนเดียวลง
그니까 어!
จัดชุดยังไง
형은 뭐해? What are you doing? 진짜 너무 속상해 진짜.
เฮ้ยโอ้โห
ไอเบสทำไมไม่ไม่ลงอ่ะมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ
โอ้
อ่าพี่ซันหนึ่งแล้วไม่เดี๋ยวพี่ซันคลิปโกอีกอ่ะกูตอบผัดวนนี้เหรอ
ผัดวนไปเลยพี่
เออเออ พี่ซันหนึ่งแล้ว
หนึ่งแล้วนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ